บางครั้งเขายังไม่ได้กินอะไรเต็มที่แล้วก็ออกไปผสมเลยเพราะมีลูกค้าเรียกมันมันต้องทำเวลาให้เขา
อ๋อ ครับผม
เขาอาจจะเครียดอาจจะอะไร อาจจะร้อนหรืออาจจะอะไรมัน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 เครียดได้
อาอา
เพราะฉะนั้นแต่ผมทำมานานผมก็มีความชำนาญมัน ความชำนาญนี่มันมันสอนกันยาก มันต้องใช้ประสบการณ์
อืม ครับผม
แล้วก็เรียนรู้แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
ครับผม
วัวแต่ละตัวควายแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนิสัยแตกต่างกันไป
อืม ครับผม
สัตว์หน้าคนน่ะเขาบอกว่ามันเชื่อใจไม่ได้หรอกอย่าไปประมาทมัน ถ้ามันไม่ชนเรามันเหยียบเราเราก็ตายได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
แบบว่ามันมาแบบถลำมาแล้วนี่ เราไม่หลบมันมันเหยียบเรากระดูกหักแขนขาหัก
อ๋อ
ถึงถึงขั้นเสียชีวิตได้
ครับผม
แต่ข่าวดีนิดนึงครับเกษตรกรช่วงนี้
ทำไมครับ?
ราคาวัวควายมันกระเตื้องขึ้นเร็วกว่ากว่ารอบก่อนๆผมดูตลาดครับ
รู้ได้ไงครับผู้ใหญ่?
ผมเปิดคลิปดูตลาด
อา
มันมันมันกระเตื้องขึ้นกว่าครั้งครั้งที่ก่อนเยอะเลย
อ๋อ
ตอนนี้วัวมีหลักตัวละห้าหมื่นกว่าหกหมื่นนะวัวที่บามัน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ประมาณนี้
อืม
ครับ แล้วก็วัวเนื้อก็กระเตื้องขึ้นนิดหนึ่งตาม
ครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถอดใจ
อย่าเพิ่งรีบขายเนาะ
สู้ใช่ใช่สู้กันต่อไป
<chuckles> ที่ผู้ใหญ่บอกว่าเริ่มมีราคาขึ้นนี่ ผมฟังแล้วชื่นใจเลยนะ
ครับครับ เพราะว่าแต่แต่ผมแอบดีใจมากเพราะว่ามันขึ้นเร็วเร็วกว่าเดิม
คงจะ
ค่อนข้างจะผิดปกติด้วยซ้ำไปมันขึ้นเร็ว
อันนี้คืออะไรครับผู้ใหญ่?
ครับ ข้าวเศษข้าวจากร้านเนื้อย่างครับ
เศษข้าว
ครับข้าวสุกที่เขาเหลือมันจะบูดแล้ว
อืม ไม่ได้ซื้อหา
ไม่ไม่ได้ซื้อหาครับคอกนี้ไม่เคยซื้ออะไร
ข้าวสุก
<laughs> ใช่
ที่ใกล้จะเสียเนาะ
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่ทำยังไงบ้างครับนี่?
ก็ผมก็ใส่น้ำเต็มนี่แหละ แล้วก็ใส่เกลือ
ปกติวัวมันก็สามารถที่จะกินเป็นคำได้
ใช่ใช่ใช่
ทำไมผู้ใหญ่ต้องผสมน้ำครับ?
ผสมน้ำให้มันให้พุงมันป่องหน่อย
อ๋อ
แล้วก็มันใส่เกลือไปด้วยมันมันจะได้มันจะได้พอดี
ครับผม
เพราะว่าวันนี้มันกินฟางทั้งวันแล้ว
อ
กินฟางทั้งวันถ้ากินน้ำไปเยอะมีเกลือมีอะไรมันจะไปหมัก
ืม
แล้วมันก็เรือเรือฟางมาแล้วก็มันมาเคี้ยวเอื้องได้
อ๋อ
ครับ มันประโยชน์เยอะมากเลย
ก็แสดงว่าน้ำที่กินเข้าไปเนี่ย ไม่ใช่ว่ากินแค่ให้กระหายน้ำเนาะ ยังมีส่วนที่ทำให้เกิดการเรอ
ครับ ครับ
มาเคี้ยวย่อยได้อีกอ๋อ
ครับหมักหมักกับหมักกับฟางที่มันเคี้ยวไปเมื่อเช้าแล้ว
ครับผม
ครับ มันจะผสมกันแล้วก็โอเคเลย
โอ้ อืม ครับผม โอ้โฮ
<laughs> มันเลียไม่เหลือสักนิด
<chuckles>
สองไงนี่แล้วนะสองสองกระบะแล้วนะเมื่อกี้สองกะละมังแล้ว
ไอ้ข้าวนี่นะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองใส่น้ำกับเกลือมาเฉยๆดูว่ามันจะกินไหม
อ๋อ อ่ะ ลองดูนะผู้ชมครับ
ครับลองอันนี้ลองดู
พอดีผ่านเข้ามานะครับ เอฟ ซี บอกว่าถ้าควายคลอดลูกแล้วไปถ่ายให้ดูด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ที่ไหนนะ ผสมเยอะนะครับ
สมเยอะสมเยอะ ไปสองสามร้อยแม่ครับ
ควายเนี่ยนะ
ครับครับ
โอ้โห
แล้วลูกคนงานเขาก็เยอะแล้วลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้ว
อือหือ
เขาก็เลยเรียกใช้ต่อเพราะว่า
น่าจะ
ผลงานดีผลงานดีครับ
ตอบโจทย์นะ ครับผม
มันสู้ผสมเทียมได้
อ๋อ
อันนี้น้ำกับเกลือเฉยๆคอยดูว่ามันจะกินไหม
ครับผม
เมื่อกี้มันมีข้าวด้วย
อืม อันนี้แค่เป็นน้ำผสมเกลือไม่มีข้าวนะ
ครับน้ำผสมเกลือเฉย
ครับผม การที่เราทำแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างครับผู้ใหญ่
ๆก็ประโยชน์เยอะครับถ้าถ้าวัวมันไม่ค่อยกินน้ำแล้วมามาทำอย่างนี้มันกินก็แสดงว่ามันได้น้ำไปในร่างกาย เพราะร่างกายของคนเราของสัตว์มันต้องมีน้ำอยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าน้ำเข้าไปเยอะๆในร่างกายมันจะมีประโยชน์
อ
มันืจะมีผลดีแน่นอนแหละ
ม
เพราะว่ามันไม่ขาดน้ำแน่
ครับ ครับผม
ครับ แล้วกระเพาะมันจะสบาย มันสบายในกระเพาะมัน
ครับผม คือคนเราเนาะ ขาดอะไรก็ได้นะ แต่อย่าขาดน้ำเนาะ
ใช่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 
ขาดอาหาร
เหมือนกันสัตว์ก็เหมือนกันกับเรานี่แหละ
อ่า คือขาดอาหารได้
ครับ
สี่ห้าวันก็ได้
ครับก็ดูว่าวิธีผมจะสำเร็จไหม
อืม
ยังยังไม่เคยทำที่ไหน
ยังไม่เคยทำที่ไหนใช่ไหม
ใช่ไปทำที่นี่ที่เดียว
ที่เดียวนะ
ลองดูครั้งแรก
อ๋อ
ถ้าไม่เสถียรก็
<laughs> อย่าทำตาม
ก็ถือว่าอย่าทำตามครับ
โอ้โห
เกลือเฉยๆกับน้ำครับ
อ๋อ
ไม่มีอะไรอาจารย์ก็ยืนยันได้
<laughs>
<laughs>
มาทีไรก็ต้องมีทีเด็ดทุกรอบนะ
ครับ
อันนี้คือตั้งใจขี่มาบอกว่า เอฟ ซี ให้ไปถ่าย <laughs> ควายจะคลอดลูกให้นะผู้ใหญ่ก็จัดทีเด็ดให้ชมตลอดเลยนะ
ครับ
ไม่เคยขัดเลยนะผู้ชมครับ ผู้ใหญ่เขาบอกผมว่าถ่ายไปเถอะ ให้ชาวบ้านเราได้เกิด เกิดเกิดความรู้เนาะ
ใช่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  เกิดความรู้
ครับผม
ใครอยากจะมาเยี่ยมที่คอกก็ได้โทรมาก่อน
อืม
ครับนัดนัดเวลากันผมไม่เคยคิดจะถือตัวอะไร
ครับผม
ครับมีอะไรบอกได้บอก
อืม
ถ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้
ครับผม
ถ้ารู้ก็จะบอกทันทีไม่กักไว้
อืม
เห็นไหมง่ายไหม
ไม่ใช่กะละมังรั่วนะ
ไม่ไม่การมังไม่รู้แต่มันมีไดโวอยู่ข้างบน
<laughs>
<laughs> มันมีไดโว
พอกินไปแล้วนี่ กระเพาะน้ำอยู่ซ้ายอยู่ขวาครับ
สายหญ้าขวาน้ำครับ
สายหญ้าคือฝั่งนี้นะหญ้า
ครับฝั่งนี้หญ้าครับ
ขวาก็คือน้ำ
ครับ
ฝั่งนี้นะผู้ใหญ่นะ
ครับ ครับ
อย่างนี้คือเต็มแล้วใช่ไหมครับนี่
ก็เต็มแล้วครับ สุดยอดแล้ว
อืม อิ่มแล้วนะอย่างเงี้ย
วันนี้จบแล้วครับ <laughs> สามสามกะละมังนี่แหละจบแล้ว พอกินฟางไปแล้ว
ครับผม
แล้วได้จากเศษข้าวแล้วก็ลองเมื่อกี้ลองว่ากินน้ำกับเกลือ
อืม
ตอนนี้ต้องใส่ทุกวันแน่น้ำกับเกลือเพราะเกลือเราถูกมาก เราได้เกลือมาฟรี
อ๋อ ทำไมถึงได้มาฟรีครับ
ก็น้องชายเขาซื้อทิ้งไว้ให้ ตอนแรกเขาว่าจะทำพวกหมึกย่างหมึกอะไรแล้วเขาไม่ทำ
อืม ครับผม
บอกพี่เอาใช้ไปเลย
อืม
หลายกระสอบอยู่
ครับผม
ครับ
เกลือที่ใช้ก็ขอให้แต่
ก็แบบ เกลือเม็ด
ให้แต่เค็มเนาะ
ครับ ให้เค็ม เกลือไม่เค็มก็ไม่ใช่เกลือละ
โอ้ ครับผม โอ้ กินฟางดีมาก
<laughs> เดี๋ยวเก็บกินหมดแล้วครับ
อืม
ฝั่งนี้ก็กิน
ครับผม ผู้ชมครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่รู้นะ ว่าผู้ใหญ่มี พ่อพันธุ์ควายด้วย
ครับมีครับ
แล้วก็มี
พ่อพันธุ์วัวชาเล่มีบรามัน
ครบทุกอย่างเลยนะ
ครับ
ผู้ใหญ่รับทับครั้งละเท่าไหร่ครับนี่
ควายพันหนึ่งครับในสถานที่นอกสถานที่ก็ตามระยะทางครับ
ครับผม
แล้วก็วัวชาเล่นี้หกร้อยบาทครับ
ฮะทำไม
ใน ในพื้นที่หกร้อยบาท
ทำไมถูกจังเลยครับผู้ใหญ่
ราคาเกษตรกรครับ
หกร้อยนะ
ครับ
ถ้าตามที่อื่นก็พันหนึ่งนะผู้ใหญ่
ครับครับ
เริ่มต้นนี่คือหนึ่งพันบาทเลยนะ
ครับ
ครับผม อันนี้คือ
แต่นี้ลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมืองการันตีลูกเยอะครับ
<laughs> ลูกหลานเต็มเมืองนะ
ครับทั้งควายทั้งวัว
ครับ อืม
ส่วนบามันก็ทับแปดร้อยครับในบ้าน
ครับผม
ออกไปข้างนอกก็ตามระยะทางของว่า
อ่า อันนี้คือควายพ่อพันธุ์ของท่านผู้ใหญ่นะครับ
ครับ
คือใครไม่เคยดูคลิปท่านผู้ใหญ่อาจจะไม่รู้เนาะ
ครับ
เพราะว่าไม่ค่อยได้มาถ่ายหลายครั้งแล้ว
ใช่ใช่
ที่ไม่ได้มาถ่ายเลย
ครับเนี่ย
ตัวนี้กี่ปีแล้วครับผู้ใหญ่
ตัวนี้ห้าปีกว่าครับ
อือหือ
ห้าปีกว่า สูงร้อยเจ็ดสิบ
ครับผม
ก็ควายบ้านๆกินธรรมชาติกินงี้แหละหญ้ากับฟาง ต้นต้นเนเปียก็ไม่ต้องสับ
ปุ๊
คือกินไว้นี่
อ๋อ
เนี่ยไม่ได้สับเดี๋ยวมันกินหมดของมันเลย
อ๋อ
ไม่มีเหลือแม้แต่นิดเดียว
ไม่มีเหลือนะผู้ใหญ่นะ
ครับไม่มีเหลือ
ครับผม เบอร์โทรก็เบอร์โทรเก่าเลยเนาะ
ครับครับเบอร์โทรเก่า
ครับผม
ครับติดต่อได้ราคากันเอง
รับทับ
รับประกันติด แต่ถ้าซ้ำก็มีค่ารถตามระยะทางอย่างว่าแหละ
อืม
แค่นั้นแหละขอแค่นั้นแหละ
ครับผม แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดได้ผสมจริงเนี่ย มันก็คงติดเลยอะเนาะ
ครับ
เพราะว่าวัวควายเนี่ย มันเขาเรียกว่าอสุจิมันเยอะเนาะ
ครับครับ แต่ข่าวดีนิดนึงครับเกษตรกรช่วงนี้
ทำไมครับ
ราคาวัวควายมันกระเตื้องขึ้นเร็วกว่ากว่ารอบก่อนๆผม
รู้ได้ไงครับผู้ใหญ่
ดูตลาดครับผมเปิดคลิปดูตลาด
อ่า
มันมันมันกระเตื้องขึ้นกว่าครั้งครั้งที่ก่อนเยอะเลย
อ๋อ
ตอนนี้วัวมีหลักตัวละห้าหมื่นกว่าหกหมื่นนะวัวที่บามัน เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ประมาณนี้
อืม
ครับแล้วก็วัวเนื้อก็กระเตื้องขึ้นนิดหนึ่งตาม
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งถอดใจ
อย่าเพิ่งรีบขายเนาะ
สู้ใช่ใช่สู้กันต่อไป
<laughs> ที่ผู้ใหญ่ว่าเริ่มมีราคาขึ้นเนี่ย ผมฟังแล้วชื่นใจเลยนะ
ครับครับเพราะว่าแต่แต่ผมแอบดีใจมากเพราะว่ามันขึ้นเร็ว
คงจะ
เร็วกว่าเดิม ค่อนข้างจะผิดปกติด้วยซ้ำไปมันขึ้นเร็ว
ปัจจัยอะไรครับผู้ใหญ่ที่ทำให้อาจจะขึ้นเร็วกว่าปกติครับ เท่าที่เราคิดนะ
ผม ถ้า พูดได้ไหมนี่
ได้ครับ
มัน อยู่ที่รัฐบาลเสื้อแดงด้วยแหละผมว่า
อ๋อ ครับผม
มีส่วนมาก
อาจจะมีส่วนนะ
ครับเพราะว่าเขาเคยทำเรื่องนี้มาก่อนแล้วครั้งก่อนนั้นืที่
ครับผม อ ม
ที่วัวไม่มีราคาแล้วก็ทำได้แล้ว
ครับผม
แต่ครั้งนี้ถึงจะไม่ขึ้นขนาด ราคาเป็นล้านเหมือนเมื่อก่อนก็ เกือบแสนหรือใกล้แสนก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับต่อตัวครับ
ครับผมอืม
แต่ผมว่าผมว่าอีกไม่กี่เดือนหรอก ใครมีตังค์ซื้อแม่ดีๆไว้เลยครับ
ช่วงนี้นะ
มีตังค์มีพื้นที่ใช่
อ่า
เพราะว่าซื้อตอนที่มันกำลังจะเริ่มขึ้น
ก็แสดงว่าช่วงนี้เหมาะมาก
ครับ นี่ครับทับหกร้อยบาทลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมืองลูกสวยมาก
อืม
กระดูกใหญ่มาก
ครับผม
ชาเล่ตัวนี้ยาวสูงยาวกระดูกใหญ่
มีคนมาขอซื้อบ้างไหมนี่
มีมีมีครับมี มีคนขอซื้อหลายคนอยู่
พ่อพันธุ์ตัวนี้นะ
ใช่ใช่ผมไม่ขาย เพราะว่าผมหาชาเล่ที่สูงร้อยหกสิบกว่าอย่างนี้หาไม่ได้
อ๋อ
ครับผมหาไม่ได้
คือของของดีไม่ได้มีขาย
ใช่ใช่มันไม่ได้มีน้อยมันไม่ได้มีหลายตัวแบบนี้
อืม ครับผม
แล้ววัวยังไม่เข้าสี่ปีนะครับ
อืม
วัววันที่ยี่สิบห้ามีนานี้จะครบสี่ปีเต็ม
ตัวนี้นะครับผู้ใหญ่
ใช่ปีที่แล้วผมยังเฉลิมฉลองวันเกิดเขาอยู่วันที่ยี่สิบห้า
อ๋อ
มีนา
ครับผม
ครับยี่สิบห้ามีนานี้จะครบสี่ปีครับตัวนี้
มูลค่าของวัวตัวนี้ที่เราตีไว้นี่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนั้นผม ขายแสนแปดครับ
แสนแปด
ครับ เขาขอต่อนิดหน่อยผมไม่ไม่ให้เพราะว่าผมถือว่าของผมมันเลือดร้อยแล้วของพรีเมียมผมผม
อ๋อ อ๋อ
ผมขายก็ได้ไม่ขายก็ได้
ครับผม
แต่ผมทับได้เยอะกว่าแสนแปดแล้ว
แน่นอนนะ
ครับ
อืม
ผมทับได้เป็นสี่ร้อยแม่แล้ว
ตัวนี้นะครับผู้ใหญ่โอ้โห
ใช่ เอาหกร้อยคูณสี่ร้อยใช่ครับมันเท่าไหร่
สี่ร้อย อืม
หกสี่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ครับ สองแสนกว่านะผู้ใหญ่นะ
ครับทับได้สองแสนกว่าแล้วแล้วแล้วตัวก็ยังอยู่อีกใช่ไหมยังใช้ได้ยาวๆ
ประมาณสักกี่ปีถึงจะหมด
ผมผมยัง ก็ประมาณแปดปีครับ
วัวพ่อพันธุ์นะครับอ๋อ
ครับ แปดปีอาจารย์เอาอีกอีกสี่ร้อยแม่คูณดิ
อืม
<laughs> แล้วแล้วขายตัวมันบาทหนึ่งก็ยังกำไรไม่ขาดทุน
อ่าถูกต้องครับผู้ใหญ่
ใช่
โอ้ผู้ใหญ่พูดดีนะ
<laughs> เออ
บาทหนึ่งก็ไม่ขาดทุน
ใช่ไม่ขาดทุนเพราะว่าเราทับได้เยอะแล้วเราผสมได้เยอะแล้ว
อ๋อ ประสบการณ์มันสอน
ว่าว่าจะมีใครจะมาซื้อผมไหมบาทหนึ่งตอนนั้นอ่ะ
อ่า ประสบการณ์มันสอนอ่า
<laughs> เขาไม่กล้าซื้อแน่
พูดถึงนะ
เออ
ประสบการณ์มันสอนคนเนาะ
ใช่
คำว่าบาทหนึ่งเนี่ย มันฟังยากนะผู้ใหญ่นะ
ฟังยาก
ใช่ครับ แต่ถ้าเราไม่รู้
แต่มันมีค่านะ
อ่า ใช่ครับ
ถ้าขาดบาทหนึ่งก็ไม่ครบล้านนะ
อ่าอ่า ครับผม คือเราไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมาก่อนเนาะ
ใช่
พูดถึงว่าบาทหนึ่งเนี่ย ผมฟังว่าก็ขาดทุน แต่สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยบอกว่ามันเกินคุ้มแล้ว
ใช่ ก็ผมเกินคุ้มแล้ว
อ๋อ
ให้กันยังได้เลยใครชอบพอกันคือยกให้กันได้
ถูกใจนะ
ใช่
ครับผม
เป็นมรดกที่ส่งต่อกันได้ด้วย
อืม โอ้ ไม่ธรรมดานะผู้ชมครับ
อย่างตอนนี้ถ้ารีดน้ำเชื้อเก็บไว้ก็ ตัวนี้ก็ทำยังไงก็ได้
อ๋อ เออ มีคนเขาบอกนะว่า อยากให้ผู้ใหญ่เอาวัวไปรีดน้ำเชื้อบ้าง อ่า หลายคนนะ มาคอมเมนต์นะ <chuckles>
เพราะเพราะอะไรที่ผมไม่รีด ผมต้องการให้เกษตรกรได้เห็นของจริงแล้วก็ได้ทับ
อ๋อ
ของจริงว่าไอ้ที่เขารีดเขาอาจจะหลอก ใส่ไม่รู้พ่อไหนต่อตัวไหน
ครับผม
แต่นี่คือให้เห็นของจริงแต่ผมใช้พ่อพันธุ์ทั้งวัวทั้งควายคือเกรดเกรดรีดน้ำเชื้อทั้งหมดแหละ
ครับผม
ตัวไหนไปดูได้ดูดูตัวจริงได้หรือเขาพูดต่อกันว่าโอ้ยใหญ่จริงไอ้นี่ยอมรับว่าใหญ่จริง
อ่าอ่า อ่าอ่า
ของดีจริงว่างี้
ครับผม
อีกถ้าของดีเขาจะทับแค่หกร้อยบอว่างี้แต่
อ่าอ่า
ก็ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูไปดูได้
ครับผม
ครับอยู่หนองกงมาดูได้เลย
ครับผม
ตัวจริงเสียงจริงเลย
คือชาวบ้านเราเนี่ย ส่วนมากจะเสียความรู้สึกตรงที่มันผสมไม่ตรงปก ไปเจอหลายที่นะ
การขายออนไลน์การขายอะไรมันก็ไม่ตรงปกคือคือมันไม่ตรงปกมาตั้งแต่แรกแล้วไม่ว่าอะไรถ้าถ้าเป็นการไม่เห็นตัวจริงอ่ะมันมันไม่ตรงปกอยู่แล้วอย่าไปคาดหวังว่ามันจะตรงปก
อืม
ขนาดเราผสมตัวจริงพ่อสวยแม่สวยเรายังคาดหวังว่าให้มันสวยให้มันงามกันก็มันก็ยากมันอยู่ที่ดวงเราด้วย
มีอย่างนั้นด้วยเหรอครับอ๋อ
มีครับมี พ่อสวยแม่สวยไม่ลูกไม่สวย
แต่อย่างน้อยถ้าเป็นพ่อที่เราเห็นมันก็โอเคนะ
ก็ก็มันอุ่นใจไปไปในระดับหนึ่งครับยังไงยังไงมันตัวนี้มันผสมไปแล้วมันลูกมันดีกว่าแม่แน่นอน
อ่า ครับผม ครับผม
เพราะว่ามันยังไม่มีแม่พันธุ์ในละแวกนี้ที่จะงามเท่าเท่าพ่อตัวนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแม่มันน้อยกว่าพ่อยังไงมันก็ต้องเกินแม่อยู่แล้วลูกจากพ่อที่งาม
ครับผม เห็นผู้ใหญ่บอกว่าตอนนี้ถึงช่วงล่าอาหารแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ กัมพูเริ่มสุกแล้ว
<laughs> กามปูเริ่มสุกแล้ว
ครับคำช้าจามจุรีแล้วแต่ใครจะเรียก
อ่า
เดี๋ยวจะมีดราม่าว่าผมเรียกอะไรแค่กามปูจามจุรีผมก็เรียกได้
อ่า
คำช้าผมก็เรียกได้
ครับผม
ครับชื่อมันหลายชื่อ
อืม สรุปแล้วมันคือผลไม้วิเศษแล้วกันเนาะ
ครับ
ที่คนเราไม่ค่อยรู้กัน
ครับ
ครับผม
รู้แล้วเอาไปใช้เลยครับไม่หวง
อืม โอ้แต่ควายตัวนี้มัน <tsk> โอ้
ครับมันสูงสูงร้อยเจ็ดสิบครับ
มัน อ่ะ มันเต็มดีนะผู้ใหญ่นะ
ครับมันเริ่มเต็มแล้วเพราะว่าสายไทยใหญ่สายพันธุ์ไทยใหญ่นี่มันจะเต็มที่คือแปดปีครับ
โอ้แปดปีเลยเหรอ
ครับมันถ้าถ้าถ้าควายไทยเราไทยบ้านเหมือนเมื่อก่อนหกปีมันเต็มที่
ครับผม
แต่นี่มันเป็นพันธุ์ใหญ่มันจะใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของมัน
อืม
ครับตัวนี้มีสิทธิ์ถึงร้อยเจ็ดสิบห้าครับความสูงสูงที่เลี้ยงธรรมชาตินี่นะ
โอ้ ครับผม ไม่มีหัวอาหารเลยนะ
ไม่มีอัดหัวหันอะไรมันไม่กินตัวนี้ไม่กินเลย
อ๋อ <laughs> เราไม่ได้ฝึกให้มันกินเนาะ
ใช่ไม่ฝึกให้กินแต่แรกพอใส่หัวหันปั๊บมันเดินหนีเลย
อืม
ผมเคยเดิมพันตัวตัวเนี้ย
ทำไมครับผู้ใหญ่
ถ้าหัวหันหนึ่งกิโลถ้ามันกินหมดผมให้หมื่นหนึ่งเลย
โอ้
พอดีเพื่อนผมเป็นสสบอกว่าจริงไหมเขาเอามากิโลหนึ่งพอใส่มันดมมันเดินหนี <laughs> ก็ผมอย่าว่ากิโลหนึ่งหมดเลยมันมันไม่กินซ้ำ
อ๋อ ครับผม
<laughs> มันดมได้หัวอาหารมันไปเลย
อืม อืม แต่ว่าวัวควายของผู้ใหญ่นี่กินหญ้าดีทุกตัวเลยเนาะ
ครับ
ดูสิครับผู้ชมครับ ไม่มีตัวไหนที่จะปฏิเสธเลยนะผู้ใหญ่นะ
ใช่ใช่
กินดีมากๆเลย
หญ้ายังไงก็กินหมด
อ่า เนี่ยผู้ชมครับ หญ้าก็ไม่ใช่ว่าจะสวยงามนะ
ครับไม่สวยถ้าบางคนบอกวัวเกรดนี้ทำไมให้กินอย่างนี้ก็เวลามันกินเองมันก็ไม่ได้ที่จะเลือกได้สวยขนาดไหน
ครับผม ตกลงแล้วความสำคัญของการเลี้ยงวัวพ่อพันธุ์ควายพ่อพันธุ์เนี่ย มันอยู่ที่อะไรบ้างครับผู้ใหญ่ถึงได้ประสบความสำเร็จแบบนี้ครับ
เพราะมันมันมีไอองค์ประกอบเยอะครับ ถ้าคนที่ไม่เคยเลี้ยงเจอบุดุเจอหน่อยเข้าวัวเข้าอะไรไม่เป็นมันก็อันตราย
อ๋อมีอย่างนั้นด้วยเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่า
อืม
เวลบางครั้งอารมณ์เขาเขาเครียดเขาหงุดหงิดบางครั้งเขายังไม่ได้กินอะไรเต็มที่แล้วก็ออกไปผสมเลยเพราะมีลูกค้าเรียกมันมันต้องทำเวลาให้เขา
อ๋อ ครับผม
เขาอาจจะเครียดอาจจะอะไรอาจจะร้อนหรืออาจจะอะไรมัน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 เครียดได้เพราะฉะนั้นแต่ผมทำมานานผมก็มีความชำนาญมัน
อ่าอ่า
ความชำนาญนี่มันมันสอนกันยาก มันต้องใช้ประสบการณ์
อืม ครับผม
แล้วก็เรียนรู้ แต่ละตัวก็ไม่เหมือนกัน
ครับผม
วัวแต่ละตัวควายแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนิสัยแตกต่างกันไป
อืม ครับผม
สัตว์หน้าคนน่ะเขาบอกว่ามันเชื่อใจไม่ได้หรอกอย่าไปประมาทมันถ้ามันไม่ชนเรามันเหยียบเราเราก็ตายได้เหมือนกัน
อ๋อ ครับผม
แบบว่ามันมาแบบถลำมาแล้วนี่เราไม่หลบมันมันเหยียบเรากระดูกหักแขนขาหัก
อ๋อ
ถึงถึงขั้นเสียชีวิตได้
ครับผม สรุปแล้วเนี่ยก็คือ
อย่าประมาทครับอย่า
เวลา อย่าประมาทเนาะ
ครับอย่าประมาท
ผู้ใหญ่ครับ แล้วเวลา
แล้วแล้ววัวตัวเมียก็เหมือนกันขณะที่วัวเป็นสัตว์อยู่อ่ะถ้าเราก้ม ปักหลักที่จะ ผูกมันอ่ะมันกระโดดคร่อมเราข้างหลังนี่ซอยสามเอวหักอยู่
มีด้วยเหรอครับผู้ใหญ่
มีครับมีมีเพราะว่ามันเป็นสัตว์แรงแล้วมันก็ มันคิดว่าเป็น นี่มันก็กระโดดคร่อมเจ้าของอะมันเห็นเจ้าของคิดว่าเป็นสัตว์ด้วยเหมือนกันเลยกระโดดคร่อมเอวหัก
วัวที่เป็นสัตว์เนี่ยอย่า ก้มหรือหันหลังให้เด็ดขาดอ๋อ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ เราอย่าประมาทมันเพราะว่า มันเป็นสัตว์มากขนาดบางครั้งเสามันยังกระโดดปีนเสาปีนอะไรเลย
อืม
ครับ
ผู้ใหญ่ครับ วัว ที่เรารักๆเนี่ยเราหยอกเล่นได้ไหมแนะนำไหม
ได้ครับได้ได้ มันเป็นความคุ้นเคยกันมันมันทำแต่รูปรูปตรงนี้นะครับรูปแถวนี้
อ๋อ
วัวควายรูปนี้อย่าไปจับหัวเด็ดขาดถ้าจับหัวบ่อยๆแล้วมันจะชน เพราะมันรำคาญมันรำคาญมันก็เริ่มเบี่ยงไปเบี่ยงมาเบี่ยงไปมา ถึงขั้นมันเครียดปั๊บ มันชนทีเดียวแล้วมันก็เริ่มเริ่มชนเลยตอนนี้แต่ถ้าเราลูบนี้มันชอบครับ
อ๋อ อย่างนี้นะครับ
ลูบครับเหนียงคอตรงคอตรงอะไร
อื ม
ไม่ว่าหมาแมวอ่ะถ้าลูบแถวนี้มันชอบมาก ถ้ามันคุ้นเคยเราปั๊บลูบ
ครับผม
เนี่ยเนี่ย
ห้ามจับบริเวณหัว
ครับหัวนี่วัวควายมันจะชนลองจับปั๊บมันจะปัดเราออกเลยสะบัด
อ๋อ อ่าลองดูนะ
ครับเนี่ยเนี่ยจับอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ผู้ชมครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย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 มันเริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
อ่าเขามีอาการนะอ่า
เริ่มแล้วแต่นี่มันคุ้นมากก็เลยนี่ ครับ